จะเป็นยังไงเมื่อสาวจนๆดันไปตกหลุมรักคุณชายที่ทั้งรวยทั้งหล่อสวัสดีครับผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า The Scent of Green Papaya เป็นหนังรักโรแมนติกของเวียดนามที่เล่าถึงเรื่องราวของเด็กสาวบ้านยากจนที่ได้เข้ามาเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของคนรวยจนดันไปแอบชอบคุณชายของบ้านเข้าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปมารับฟังผมสปอยไปพร้อมๆกันเลยครับมุยเป็นเด็กสาววัยรุ่นตอนต้นที่ทางบ้านฐานะยากจนมากเพื่อปากท้องเธอจึงออกจากบ้านมาเป็นคนรับใช้อยู่ที่บ้านของเศรษฐีครอบครัวหนึ่งเธอเนี่ยไม่มีเงินเธอเลยต้องเดินทางมาที่นี่โดยการเดินเท้ามาใช้เวลาเป็นวันเมื่อมาถึงทุกคนก็ให้การต้อนรับหาที่นอนไว้ให้เธออย่างดีเจ้าของบ้านพอได้เห็นเธอก็อดนึกถึงลูกสาวที่จากไปของตัวเองไม่ได้เพราะถ้าเธอยังอยู่ก็คงจะมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับมุย สมาชิกเศรษฐีจะมีย่าลุงที่เสียไปแล้วคุณนายคุณผู้ชายลูกสาวที่จากไปแล้วและลูกชายสามคน มุยตื่นเช้ามาทำงานวันแรกเธอพบว่าที่หลังบ้านนี้มันเต็มไปด้วยต้นมะละกอที่ลำต้นของมันจะชอบมียางขาวๆไหลออกมาจากที่ใดที่หนึ่งตลอด และวันนี้เธอต้องไปหัดทำกับข้าวก่อนเป็นอันดับแรกกับป้าตูที่เป็นแม่บ้านของที่นี่ป้าตูสอนเธอทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยพร้อมกับเล่าเรื่องราวของครอบครัวของเจ้าของบ้านให้เธอฟังคร่าวๆ พอเสร็จแล้วมุยได้นำกับข้าวไปเสิร์ฟให้เจ้าของบ้านที่กินกันอยู่คนละที่ตามที่ต่างๆระหว่างที่จะเอาถาดไปเก็บเธอได้เดินลงมาเห็นผู้ชายแปลกหน้าหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งมายืนรอคุณชายใหญ่อยู่เธอจึงแอบมองเขาทีละนิดด้วยท่าทีเขินอายเบาๆจากนั้นเธอเลยเดินไปถามป้าตูว่าเขาคือใคร ป้าบอกว่าเขาชื่อครูเยนเป็นเพื่อนกับตรุง ต่อมามุยมาถูบ้านต่อตรงแถวที่ชายกลางมานั่งอ่านหนังสือทุกอย่างก็ปกติตอนแรกแต่พอไปไปมามาชายน้อยโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้มาแกล้งมุยด้วยการใช้เท้าเขย่าถังน้ำไปมาจนมันเหมือนจะหก ชายกลางเห็นเลยรีบหันไปดุน้องจนต้องรีบวิ่งหนีไป และก่อนจากไปชายน้อยไม่ลืมที่จะหันมาเยาะเย้ยมุยด้วยการตด ธุรกิจของบ้านนี้คือเป็นร้านขายผ้าและอุปกรณ์ทุกอย่างเกี่ยวกับการตัดเย็บผ้าคุณนายจะเป็นคนที่ดูแลเป็นหลักพอขายได้เธอจะนำเงินมาเก็บไว้ที่กล่องในตู้ล็อกกุญแจเสมอ ในนั้นไม่ได้มีแค่เงินแต่ยังมีเครื่องประดับที่มีค่าบางอย่างอยู่ด้วย เนื่องจากคุณนายได้เสียลูกสาวไปเธอเลยค่อนข้างที่จะเอ็นดูมุยมากเป็นพิเศษก่อนนอนคืนนั้นคุณนายได้มาเปิดกล่องเก็บเงินและพบว่าทุกอย่างที่อยู่ในนั้นหายไปหมดเธอเลยรีบไปดูมุยที่ห้องนอนแต่ว่าไปถึงเธอกลับเห็นมุยกำลังนอนละเมอเรียกร้องหาแม่ตัวเองอยู่เธอเลยไม่ปลุกเช้ามาคุณนายเรียกป้าตูไปเอาตุ้มหูไปขายเพื่อให้เอาไปซื้อข้าวมาไว้ป้าเดินมาบอกกับมุยว่าการที่คุณนายทำแบบนี้เท่ากับว่าเงินได้หายไปจากกล่องอีกแล้ว ซึ่งหมายความว่าที่หายไปมันไม่ใช่การหายครั้งแรกตอนที่ทั้งสองคุยกันชายกลางได้เดินกลับมาจากนอกบ้านทั้งๆที่มันยังเช้าอยู่คาชุดนอนพอเขาเห็นป้าก็รีบวิ่งกลับไปห้องอย่างรวดเร็ว ย่าตั้งแต่เสียลุงและหลานสาวไปก็ชอบแต่อยู่ในห้องสวดมนต์ภาวนาให้ทั้งสองจะกินอาหารหรืออะไรก็จะมีคนใช้เอาขึ้นไปให้ตลอด ชายกลางเป็นเด็กที่มีนิสัยค่อนข้างจะแปลกๆชอบอยู่คนเดียวอารมณ์รุนแรงเวลาไม่ชอบใจอะไร และชอบจับสัตว์มาทำร้ายหรือทรมานมันในแต่ละวันจะมีตาแก่คนหนึ่งมาถามหาย่ากับมุยทุกวันว่าย่าสบายดีไหม ถึงแม้ว่าเธอจะงงแต่เธอก็ตอบตาตลอดเวลาที่มาถามถึง ป้าตูเล่าถึงวิกฤตการณ์ในบ้านหลังนี้ที่กำลังเกิดขึ้นให้มุยฟัง เธอบอกว่าร้านผ้านั้นไปได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแถมเงินและของก็ยังโดนขโมยอยู่เรื่อยๆทำให้ตอนนี้ทั้งบ้านแทบจะไม่เงินเหลือซื้อข้าวของมาไว้ทำกินหรือจ่ายค่าอะไรอื่นๆแล้วมุยก็รับฟังไปเฉยๆโดยที่ไม่ได้พูดอะไรตอบออกไป คุณนายเครียดกับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มากแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอเลยมาปรึกษากับย่าย่าไม่ยอมพูดหรือให้คำตอบใดๆกับเธอเลยนอกจากเอาแต่นั่งสวดมนต์ไปเรื่อยๆเหมือนไม่สนใจไม่ได้ยินในสิ่งที่เธอพูด ตัดมาที่โต๊ะกินข้าวชายเล็กนั่งร้องไห้ถามหาคุณผู้ชายผู้ซึ่งเป็นพ่อที่ออกไปข้างนอกได้สองวันแล้วแต่ก็ยังไม่กลับมาเลยกับคุณนายผู้แม่เธอไม่รู้จะตอบอะไรทำได้แต่เงียบชายเล็กยังคงร้องต่อไปจนชายกลางรำคาญตะคอกสวนมาบอกให้หยุดและรีบวิ่งเข้าห้องไป คุณนายรีบตามชายกลางมาที่ห้องชายกลางเห็นแม่มาเขาก็คลานลงไปที่พื้นและค่อยๆคลานเอามือมาจับเท้าจากตรงนี้แอดคิดว่าชายกลางน่าจะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับสมาธิหรือสติปัญญานะครับดูจากการกระทำต่างๆรอบนี้คุณนายขายของได้เธอก็รีบให้ป้าตูนำไปซื้อเสบียงมากักตุนไว้ทันทีแทนที่จะเอาเงินเก็บใส่กล่องจากเคยที่เคยเอาเงินเก็บใส่กล่องที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าวันนี้ตอนเย็นคาเยนเพื่อนชายใหญ่จะมากินข้าวด้วยนั่นเอง ป้าตูรีบมาบอกมุยให้ช่วยกันเตรียมของแขกจะมาบ้านพอมุยรู้ว่าแขกคนนั้นเป็นใครเธอก็ดีใจมากถึงกับแต่งตัวมาอย่างสวยมารอเสิร์ฟอาหารเลย ระหว่างที่เสิร์ฟก็แอบยิ้มไปเขินไปคนเดียวเวลาที่มองไปเห็นหน้าของคาเยนตาคนเดิมก็มาถามหาย่าอีกแล้วแต่มุยสงสัยในครั้งนี้ตาเลยตัดสินใจเล่าบอกเรื่องความเป็นมาตานั้นแอบรักย่ามาตลอดพยายามเฝ้าตามตื้อตามจีบมาหลายสิบปีแต่ย่าก็ไม่เคยรับรักเขาสักทีถึงแม้ว่าสามีของเธอจะเสียไปแล้วก็ช่างเมื่อเป็นอย่างนั้นตาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากคอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้ มุยพอได้ยินฟังก็ยิ้มชื่นชมในความรักมั่นคงที่ตามีให้ต่อย่าด้วยความสงสารมุยเลยวางแผนจะช่วยคุณตาด้วยการให้คุณตาแอบขึ้นไปหาย่าตอนที่คนอื่นๆเผลอตาก็ทำตามขึ้นไปหยุดแค่ตรงหัวบันไดโดยไม่ได้พูดอะไรเลยแค่แอบมองดูย่าและยิ้มแค่นั้นตัวย่าเองก็ไม่รู้ว่าตามาแอบมองพอตากลับมุ้ยก็มาเช็ดถูแจกันที่สะสมไว้ต่อแต่เหมือนมือจะลื่นเกินไปเธอได้ทำแจกันใบหนึ่งหลุดมือแตกคุณนายมาเห็นพอดีแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอแค่บอกให้ป้าตูมาช่วยเก็บป้าตูก็มาช่วยและบอกมุยว่าแจกันพวกนี้มันทั้งเก่าทั้งแพงมุยเงินเก็บของป้าที่มีมาทั้งชีวิตก็ยังซื้อไม่ได้เลยนั่นยิ่งทำให้มุยรู้สึกผิดมากขึ้นไปอีกจนร้องไห้ รุ่งเช้าป้าตูรีบไปปลุกคุณนายให้มาดูอะไรบางอย่างพอมาถึงมันคือภาพคุณผู้ชายนอนสลบอยู่ในมือถือสิ่งของที่มันเคยหายไปจากกล่องคุณนายคุณนายไม่รู้จะทำอะไรนอกจากก้มร้องไห้จับมือคุณผู้ชายไว้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉุกเฉินมากคุณนายหาเงินไม่ทันเลยเอาแจกันและของเก่าที่สะสมไว้ออกมาขายหากแต่ว่าแจกันใบหนึ่งมุยได้ทำแตกไปแล้วมันเลยทำให้อีกใบคู่กันที่ยังเหลืออยู่ขายได้ราคาเพียงเล็กน้อยเนื่องจากคุณผู้ชายป่วยหนักมากเกินไปสุดท้ายเขาก็ได้ไปอย่างสงบ สิบปีต่อมามุยได้โตเป็นสาวแล้วแต่ก็ยังคงทำงานเป็นสาวใช้อยู่ณที่เดิมตอนนี้ในบ้านได้มีสมาชิกเพิ่มเป็นลูกสาวสะใภ้ของชายใหญ่เข้ามาเนื่องจากทางบ้านในปัจจุบันนั้นธุรกิจซบเซาลงมากพวกเขาจึงคิดกันว่าจะให้มุยไปทำงานที่บ้านครูเยนหนุ่มที่เธอแอบชอบแทนเพราะบ้านเขานั้นถือว่าเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลยเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไป ก่อนไปคุณนายด้วยความที่เอ็นดูมุยเหมือนลูกเธอจึงได้นำชุดและสร้อยทองกำไลจำนวนหนึ่งมามอบให้มุยเป็นของขวัญก่อนไปมุยก็ซาบซึ้งใจจนร้องไห้ออกมาในฉากนี้ พอมาถึงบ้านคาเยนมุยก็คอยดูแลเขาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับข้าวหรือทำความสะอาดต่างๆแต่บางวันแฟนสาวของเขาก็จะแวะมาหาเขาด้วยเหมือนกันมุยถึงจะเจ็บใจอยู่บ้างเวลาที่แฟนเขามาแต่เธอก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกไปยังคงคอยดูแลเป็นห่วงเขาเหมือนเดิม มุยด้วยความที่เธอโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วก็เริ่มมีความอยากสวยอยากงามตามวัย วันหนึ่งเธอไปเอาเสื้อผ้าที่คุณนายให้มาใส่พร้อมกับไปเอาลิปแฟนคาเยนในลิ้นชักห้องเขามาทาระหว่างที่เอาลิปเธอเห็นกระดาษวาดรูปใบหนึ่งมีรูปใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมองไปแล้วก็ละม้ายคล้ายคลึงคล้ายเธอเหมือนกันมันทำให้เธอแปลกใจไปพักหนึ่งแต่เธอก็เอามันเก็บไว้ที่เดิม หลังจากนั้นเธอก็ออกมาแต่งตัวต่อที่กระจกข้างนอกโดยที่ไม่รู้เลยว่าคาเยนแอบมองอยู่แต่งตัวไปมาเธอก็รู้ตัวจนได้ว่าคาเยนแอบมองเธอเขินมากเลยเลือกเดินหนีไปหลบเขาไปเรื่อยๆเขาเองก็เดินตามเธอไปจนสุดเลยได้จ๊ะเอ๋เจอหน้ากันจังๆโดยไม่ตั้งใจซะงั้นทั้งสองไม่ได้พูดหรือทำอะไรกันแค่มองหน้ากันและก็แยกย้ายกันไป ตั้งแต่ที่คาเยนได้เห็นมุยวันนั้นเขาก็เปลี่ยนไปเขาเหมือนกับติดตาต้องใจเธอจนลืมไม่ลงขนาดแฟนสาวมาหาเขามายั่วเขาเขาก็ยังไม่สนใจจนแฟนสาวต้องร้องไห้เสียใจ แฟนสาวไม่ยอมกลับบ้านเธอมาแอบดูมุยกับคาเยนที่หน้าต่างว่าสองคนนี้มีอะไรกันไหมแต่มันก็ไม่ได้มีฉากที่สอบไปทางนั้นให้เธอได้เห็นเลยก็เลยกลับบ้านไปก่อนวันนั้น แต่ต่อมาเหตุการณ์มันดันไปเป็นในสิ่งที่เลวร้ายขึ้นคาเยนได้ตัดสินใจย่องเข้าห้องมุยจนได้ในคืนนั้นเขาทนต่อความเสน่หาที่มีต่อเธออีกต่อไปไม่ไหวแล้วผลสุดท้ายแฟนสาวคาเยนก็รู้จนได้ว่าแฟนเธอแอบมีใจให้สาวใช้อย่างมุยเพราะเธอดันไปเจอภาพวาดใบหนึ่งที่ลิ้นชักเขาก่อนหน้านี้เธอรู้สึกโกรธและอิจฉามากจนใส่หน้ามุยไปหนึ่งดอกอย่างแรงแล้วก็มาทำลายข้าวของในบ้านคาเยนต่อตอนที่เขาไม่อยู่เธอรับไม่ได้ที่แฟนเผลอใจให้คนอื่นสุดท้ายเลยถอดแหวนมั่นที่เขาให้ไว้คืนคาเยนกลับมาเห็นสภาพบ้านพร้อมกับแหวนก็ไม่ได้มีอาการโกรธหรือว่าร้อนใจแต่อย่างใดเขากลับเก็บแหวนเข้ากระเป๋าอย่างเฉยชาและรีบตรงไปที่ห้องของมุยเพื่อเอาหนังสือเรียนให้เธอเขาเป็นคนคอยสอนเธอนับตั้งแต่นั้นมาจนเธอเริ่มอ่านออกเขียนได้เขาดูมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาอยู่ใกล้ๆเธอคอยทำอะไรด้วยกันตัวมุยเองก็รู้สึกแบบเขาเช่นกันสุดท้ายมุยกับคาเยนได้ตกลงเป็นคู่รักกันและมีเบบีน้อยในท้องไปตามระเบียบหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ตัวหนังไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นหนังที่ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆจนถึงตอนจบแบบเรียบๆแต่ก็โอเค และเช่นเคยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dopee หนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ